สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีมังกร เรามาดูซิว่าเรื่องไม่บังเอิญอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีมังกรนะคะ พลังงานความรู้สึกความมหัศจรรย์พิเศษบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ เรื่องไม่บังเอิญของชาวราศีมังกรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั้น คือเรื่องอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ Ace of Cups ค่ะ คุณกำลังที่จะได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่เป็นพลังงาน Soulmate เนื้อคู่ของคุณจริงๆ คุณ กำลังได้พบเจอกับพลังงาน Soul Connection ของใครบางคนนะคะ กำลังได้พบเจอเนื้อคู่ คู่ที่ มีความผูกพัน คู่ที่เชื่อมโยงกันและกัน อย่างไม่น่าเชื่อของความรักความมหัศจรรย์ สายสัญญาณบางอย่างจาก ธรรมชาติ Earth Sign Nature Sign จะทำให้อารมณ์ของคุณมันมีความรู้สึกโรแมนติกนะ คุณกำลังรู้สึกพิเศษมากๆ ตอนนี้คุณกำลังได้มีความรู้สึกพิเศษนะคะ รู้สึกว่าสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ Intuition ของคุณกำลังนำพาให้คุณได้เริ่มต้นความสุขของชีวิตในทุกๆด้านที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน เรื่องราวของคุณนะคะ เป็นเรื่องราวที่ไม่บังเอิญแน่นอน เพราะว่าสัญชาตญาณของคุณกำลังนำพาให้คุณได้พบเจอความสุขของชีวิตอย่างล้นหลามมากๆ ได้เริ่มต้นอยากที่จะทำเป็นช่วงเวลาสิ่งที่คุณอยากที่จะค้นหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง และเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจนะคะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นมนต์ขลังของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้ไพ่อีกหนึ่งใบหล่นมาทุกคนเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆขออนุญาต เก็บนะคะ Four of Wands ค่ะ คุณจะถูกเซอร์ไพรส์นะคะ การพบเจอพบรักกับใครบางคน หรือว่าการได้ออกเดทกับใครบางคนนะคะ นั่นก็คือความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ พบเจอกับใครบางคนที่อยู่ในสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริง หรือว่าในที่ทำงาน หรือว่าพบเจอเนื้อคู่ที่เป็นเนื้อคู่แบบแต่งงานสร้างครอบครัวกันจริงๆ และคุณกำลังได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆ หรือว่าการเซอร์ไพรส์บางอย่างในการถูกขอแต่งงาน ขอมั่นหมาย หรือว่าสละโสดนะคะความรู้สึกพลังงานของการได้สละโสดนั่นเองนะคะ ของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือคุณกำลังได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จากการทำธุรกิจค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอยากจะทำอะไร คือต้องเริ่มต้องลุยจริงๆ เพราะว่าเป็นช่วงที่ The World เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจริงๆ และไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยอย่างที่พูดไปว่าสัญชาตญาณของคุณกำลังทำให้คุณรู้สึกว่าตัดสินใจไปสู่ความอิสรภาพในชีวิต ความมั่นคงในชีวิต ความร่ำรวยในชีวิต การงานใหม่นะคะ การงานใหม่ที่คุณรู้สึกว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องสมัครงานใหม่แล้ว หรือว่าโยกย้ายงานใหม่แล้ว หรือว่าได้โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต คุณกำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุณกำลังเติบโตที่จะเป็นเจ้าคนนายคน เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อาจจะเติบโตในเรื่องของการค้นหาตัวตนของตัวคุณเองเจอว่าคุณอยากทำอะไร หรือว่าคุณอาจจะถึงเวลาที่คุณจะได้ออกมาทำกิจการงานของตัวเอง ออกมาใช้ชีวิตที่อิสระของตัวคุณเอง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่คุณวางแผนไว้แล้ว คุณมีความฝันของคุณ คุณอยากทำมันให้ได้ คุณอาจจะได้อยู่ๆก็ได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล อยู่ๆก็รู้สึกว่าเรื่องต่างๆมันคลี่คลายเป็นไปในทางที่ดีมากๆ อยู่ๆก็ได้ไปออกงานไปอีเวนต์ไปสังสรรค์หรือว่าช่วงนี้เดินทางบ่อยมากๆเลย และหรืออะไรที่คุณกำลังเดินทางและเดินทางไกล จะนำพาให้คุณได้พบเจอโชคใหญ่มากๆในชีวิตนะคะ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นงานใหญ่ชิ้นใหญ่สิ่งของอะไรใหม่ๆที่คุณกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างของคุณในช่วงนี้ถ้าคุณได้เดินทางบ่อยๆ แล้วคุณรู้สึก energy ดีมาก นั่นคือเคล็ดลับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังบอกคุณว่าสัญชาตญาณของคุณกำลังพาคุณก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆที่ออกจาก comfort zone ของตัวคุณเอง คุณรู้ไหมว่าพลังงานของไพ่3ใบนี้เป็นพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่น่าเชื่อในชีวิตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณจะรู้สึกอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่ในช่วงนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่บังเอิญที่กำลังจะเกิดขึ้น การพบเจอพบรัก การได้อยู่ๆก็ได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน อยู่ๆก็ได้เดินทางไกล อยู่ๆก็ได้โยกย้ายการเปลี่ยนแปลงไปสู่ในทิศทางที่คุณรู้สึกว่า เอ้า ถึงเวลาแล้วเหรอ เอ้า มันใช่เหรอ รู้สึกมันตื่นเต้น รู้สึกว่ามันเร้าใจมากๆนะคะ มันเร้าใจ มันรู้สึกฟู มันรู้สึกพรั่งพรูมากๆ นั่นคือความสุข energy ของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องไม่บังเอิญอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก สวยงามมากๆเลยค่ะ The Sun ว้าว นะคะ เรื่องไม่บังเอิญจริงๆค่ะ และที่คุณมาดูคลิปนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆ ที่คุณจะได้มาฟัง คุณกำลังก้าวเข้าสู่ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้ คือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะได้มีลูก ได้วางแผนมีลูก หรือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลานี้ที่คุณจะได้ปรึกษาหารือในเรื่องของการมีลูกมีบุตรด้วยกัน นะคะ ได้ลูกชายนะคะ เหมือนกับว่าจะได้ลูกชายนะคะ หรือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าคาดหวังว่าจะได้ลูกสาวแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นพลังงานของการกำเนิดเกิดใหม่ของชีวิตของคุณ แล้วก็ คือเซอร์ไพรส์อย่างมหัศจรรย์มากๆ ในไพ่ทั้งหมด 4 ใบที่ขึ้นมา Divine Masculine ที่ทำให้คุณได้รู้สึกถึงพลังงานอันมหาศาลมากๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณความสำเร็จ ความรุ่งเรืองในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น พบเจอเนื้อคู่ก็พบเจอเนื้อคู่ที่เป็นคนที่ perfect ในแบบที่คุณรู้สึกว่าเขา perfect มากๆสำหรับคุณ เจอคู่ที่ประสบความสำเร็จ เจอคู่ที่ร่ำรวย เจอคู่ที่แตกต่าง เจอคู่ต่างชาติ หรือว่าอยู่ๆก็รู้สึกว่าพบรักโดยบังเอิญอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าอยู่ๆการโยกย้ายไปต่างประเทศของคุณทำให้ชีวิตของคุณร่ำรวย หรือว่าการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหน้าที่การงานการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณบางอย่าง แล้วก็สัญชาตญาณในตัวตนของคุณบางอย่าง มันทำให้ ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป นี่คือเป็นช่วงจังหวะดีๆมากๆที่สิ่งดีๆ แล้วก็สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆ เป็นเรื่องราวที่ใหญ่มากๆเลยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Ace of Wands คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังที่จะได้รับข่าวดีกะทันหันอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว Big Surprise กำลังจะเกิดขึ้น คุณไปได้ไกลมากๆ ตอนนี้คุณจะลงทุน คุณจะทำอะไร คุณตามเต็มที่เลยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเลย คุณจะเติบโตเรื่องของหน้าที่การงานการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ๆในชีวิตของคุณ โดยที่คุณรู้สึกว่าไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะ Intuition เกิดขึ้นอีกแล้ว The Moon ตระหนักเช่นกันนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ต้องคิดทบทวนให้รอบคอบ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรนะคะ อยู่ๆคุณอาจจะมี energy บางสิ่งบางอย่างกะทันหันใน energy ดีมากเลยนะคะ แต่อยู่ๆคุณอาจจะรู้สึกว่านอยกับตัวเองก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์นะคะ บางสิ่งบางอย่างกับตัวเองเก่าๆเดิมๆ และก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ อย่ากลัว The Empress อย่ากลัวที่คุณจะมั่งคั่ง ให้ดูอะไรนะคะ ไพ่ด้านหลังเป็น Ten of Pentacles The Empress Queen of Pentacles Queen of Pentacles ก็ขึ้นมาแบบใหญ่แล้วใช่ไหมคะ แต่ Ten of Pentacles คุณกำลังได้ ก้าวหน้าสู่ความรุ่งเรืองในชีวิต ร่ำรวยมหาศาลเลยทีเดียว มีเงินแสน มีเงินล้านล้าน หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังจดจ่อไว้นั้นน่ะ คืออะไร คุณกำลังได้สิ่งนั้น และคุณกำลังเติบโตมั่งคั่งร่ำรวยมากๆในสิ่งที่คุณกำลังรอคอยค่ะ และก็คุณกำลังได้ขยับนะคะ ชีวิตของตัวคุณเองก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่งมากๆเลยในเรื่องของการเงิน หรือว่าคุณกำลังได้รับเงินก้อน ได้รับการ offer ได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าได้รับเงินโบนัสก้อนใหญ่มากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆ เพราะว่าบางอย่างที่คุณรู้สึกอะ กำลังผลักดันให้คุณได้พบเจอ The situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น เดี๋ยวชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป บอกเลยค่ะ yes say yes ค่ะ นี่คือคำตอบของคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ชาวราศีมังกร คุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ